มณฑลทหารบกที่ 29 จัดพิธีประดับเครื่องหมายยศให้กับนายทหารชั้นประทวนที่เลื่อนยศสูงขึ้น เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 11:09 น.ที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตร มณฑลทหารบกที่ 29 อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานพิธีประดับเครื่องหมายยศให้กับนายทหารชั้นประทวนที่เลื่อนยศสูงขึ้นจำนวน 22 นาย และทหารกองหนุนเป็นนายทหารชั้นประทวนจำนวน 3 นาย รวม 25 นาย ซึ่งเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามระเบียบกระทรวงกลาโหม ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความขยันหมั่นเพียร มีความประพฤติดีและมีเวลารับราชการครบถ้วนตามเกณฑ์แล้ว มีเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 29 และคณะนายทหารเข้าร่วมพิธี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 ได้กล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ขอให้กำลังพลร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับหน่วยอย่างเต็มความสามารถ ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน